คือเด็กในประเทศไทยทุกคนมันไม่ได้เป็นอัจฉริยะถูกป่ะพี่
นี่คือข้อสอบ O-NET ปีนี้ค่ะ เป็นคุณจะตอบข้อไหนคะ
ทุกๆปีมีพวกหนูกว่า 400,000 คนที่ต้องเจอกับสภาพแบบนี้ ต้องสอบ GAT PAT สอบ O-NET สอบกลางภาค สอบปลายภาค และก็ต้องวิ่งสอบตรงอีก และทุกๆปีเกือบแสนคนค่ะ ที่เอ็นไม่ติด และต้องไปเรียนในที่ที่ไม่อยากเรียน ให้ไปเรียนในที่ที่ไม่อยากเรียน พวกพี่รู้หรือเปล่าคะ ว่ามันเป็นยังไง
อยากแอดใหม่ไหมอยากค่ะ แต่ก็ไม่อยากไปเจออะไรเดิมๆอีกแล้ว เบื่อ
มันแอดไม่ติดให้ทำไงได้ ถามว่าดีไหมก็ดีแต่คือญาติพี่น้องเพื่อนหรือว่าพี่อะไรเงี้ยเขาก็เรียนรัฐบาลหมดอะค่ะ มันก็ ถามว่าอยากเรียนไหมก็ไม่อยากเรียนอะมันก็เซ็งอะ
คือถ้าผมเอ็นติดก็คงไม่ต้องมาเรียนที่นี่ครับจำใจที่ต้องมาเรียน
ไม่รู้ว่าพี่มันแค่คำว่าเอกชนมันก็ ไม่น่าเรียนแล้วปะ ผมว่าทุกคนแม่งก็อยากเรียนรัฐบาลอยากเรียนมหาลัยดังๆที่ เอ่ยชื่อไปแล้วใครก็เฮ้ยแม่งเก่งแม่งเจ๋งอ่ะ
แฟนผมเขาเอ็นติดรัฐบาลพี่แล้วผมแม่งเอ็นไม่ติด แบบห่างกันอะ ผมอยากเรียนรัฐบาลก็อยู่ใกล้ๆเขา แล้วสุดท้ายพี่แม่งก็เลิกกันด้วย
ก็แบบเวลายิ่งตอนไปเจอกับเพื่อนแล้วแบบตอนที่มันคุยกันว่าแบบติดไหนติดไหนใครติดไหนอะไรเงี้ยแล้วอารมณ์แบบเราเอกชนอ่ะเฮ้ยเวลาตอนมาถามมาแล้วเราแบบเอ็นติดไหนอ่ะก็แบบเอ็นไม่ติดเลยสักที่อ่ะก็กูเรียนเอกชนอ่ะเออจบปะ
ก็ ไม่ด่าหรอกแต่ว่า เห็นสายตาเขาอะพี่เข้าใจ feel วะ กับอาจารย์กับ ผู้ใหญ่ที่เขาถามแล้วว่า แบบ ติดมออะไรหรอแล้วถ้าเราบอกมอเอกชนเขาก็จะแบบ เอาหรออย่างเงี้ย พี่เข้าใจ feel วะ
พี่เคยพลาดหวัง ล้มเหลวอะคะความหวังล้มเหลวแล้วแบบ มันไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปอะ จริงๆก็พูดตรงๆนะคะไม่ค่อยอยากเรียนที่นี่ แต่มันไม่มีทางเลือกแล้ว
คือครอบครัวไม่ได้ว่าครับ แต่คือครอบครัวบอกว่า เรียนได้แต่ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเงินส่งมาเนี่ยก็ไปทำยังไงครับ
เขาไม่เสียใจนะคะตอนนี้แต่ตอนเขาอาจจะเหมือนความรู้สึก เหมือนยังไงอะ ตอนแรกๆอะเขายังไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่แต่เขาไม่ได้เสียใจอะไร เพราะว่าหนูพยายามพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า หนูทำได้ ไม่ค่ะตอนนี้หนูคิดว่าเขาไม่ผิดหวังแล้วแต่หนูแค่อยาก ให้เขายินดีกับหนูบ้าง
ข้อสอบโอเน็ตข้อเนี้ยตกลงคุณตอบข้อไหนคะ เขาเฉลยข้อเนี้ยค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ พวกหนูต้องเรียนในที่ที่ไม่อยากเรียนอะ ใครรับผิดชอบคะ?